ยาโฮ Verdelite ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันนี้มี Gacha Fate เข้ามาใหม่ Miss Crane ไอ อา ไม่ได้สะสมอะไรไว้เท่าไหร่ แต่ก็มาหยอดสนุกๆกันละกันนะ อ่า いきますเอโต อันนี้เป็น collaboration ของ FGO Waltz in the Moonlight A Lost Room อืม อยากเห็นแสงสีรุ้งบ้างจังเลยนะ はいいきますตอนนี้ อ่าสามห้าสิบห้า ให้ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบอืม ประมาณเจ็ดสิบกว่าโลนะคะ เอา ตั๋วก่อนแล้วเนาะ go ให้ แล้วนี่ไม่ได้ดูคลาสดูอะไรเลย <laughs> เข้ามาหยอดเลยเหรอเนี่ย อ่า ไอ Salt Days อืม Salt Days อ่า เรื่องตกกะปิ อืม อ๋อ โอ้ อืม อ่า ให้ อันนี้เอาไว้เล่นอีเวนต์สินะ อ่า ลด damage ร้อยหนึ่ง บวกมา Buster Card อ่า อ่า อย่างน้อย pick up ก็มาหนึ่งแล้วนะ อืม <laughs> อ่า ต่อต่อ อืม อ๋อ ทำไมไม่ใช่ pick up ล่ะ โอ้ย <laughs> อ่าならばどれほど良かったでしょう。今見えたの黒い目を見る。あれがどこに消えたけどว้าก็ไม่ได้ pick up เหรอเนี่ยโหโหฝนตก ฝนตก ฝนตกก็ต้อง เดี๋ยวก็ต้องมีลงกินน้ำ ให้ มีจีโร่ จีโร่ <laughs> อ่ามันก็ช็อตให้หนูก็ได้อ่าเข้ากล่องจะว่าว้ายอ่ะอืมมันไม่ใช่ ให้ดูคลาสแล้วมันก็ไม่ใช่ เอ๊โต ชโต โคโนฮิโตว่า คุณ Miss Crane นี่ คลาสอะไรนะ <laughs> โอ้ย โอ้ย caster อืม อ่า ต้องขึ้นรูป caster สิ ไอเอ้ย เอ้ย go go ต่อต่อฝนจะตกหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นตะโกนข้ามฝนอยู่อ๋อเนี่ย อืม อะไร มันไม่เป็นสีทองอ่ะ ว้า caster マジ出てくださいよอ่าคราวที่แล้วเล่น Verdel เจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ยอาโนชวาชวาวาวาはいはいうん知ってた知ってたรู้อยู่แล้วนะชุบตอนนี้น้ำตาเริ่มไหลเป็นสายฝนอ่ะว้าโอ้โอ้โหไอ้ flower sunshine อย่างน้อยก็ห้าสี่เพิ่ม Art Card Buster สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อะไรเนี่ย ชาร์จ ตอนที่ชาร์จถ้าไม่ตายงั้นเหรออืม 何が何だかわからん。あ、次。うん。อืม ทำไมรู้สึกแสงมันสีขาวสว่างกว่าเดิมยังไงก็ไม่รู้เนาะ ตั้งแต่ที่เล่นครั้งสุดท้ายไปน่ะ <laughs> เอ๊ะ คิโนเซ 白い。すごく白い。あー。あー。白色は好きなんだけど、Gacha ゲームにはダメ。ダメな色。あー。これは愛じゃなければ何と呼ぶのが僕は知らなかった。うい、うはあ、うい。うん。うん、もう、もう。もう。เอาละค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราใช้เพชรกันบ้างนะ อ่า เมื่อกี้ยี่สิบโลใช่ไหมยี่สิบโลโอเค ไอของแถมนั้นไม่ต้องนับหรอกเนาะ อืม สามสิบ ให้ โอ้ ไม่ดีวี่แววใช่ งาน 何が悪い言葉はそうに届かないならば消えてしまえばいいよ。目を開ければ現実。ああ。なにこれ。อ่ะ อย่างน้อยก็ pick up เอโดคาวเดียสตาสึเดี๋ยว <laughs> เหมือนล้อเกมเลยสักเกมหนึ่งคุ้นๆไหมนะ อ่า อืม ใครบ้างล่ะเนี่ย เอ๊ะชโต อืมอืม โอ้โหโอ้โหอืมเอ๊ะอ๋ออืม覚えてない。長すぎて全部忘れた。あ、ごめんなさい。あの、気にしないでください。ต่อไปค่ะ โลที่สี่สิบอืมชูอืม คงไม่ถึงร้อยมั้ง เนอะอืม มีไม่พออ่ะ <laughs> ที่เก็บมากี่เดือนหน้าอ่าช็อตอ๋อไม่ช็อตอืมเสียงฝนนี่ก็ดีเหมือนกันนะทำให้เราลืมความเจ็บปวด การหยอด Gacha แล้วก็กองเกลือที่มองเห็นตรงหน้าเนี่ยนะไฮ้เธอเจออะไรเนี่ยไฮ้โอ้ย โอ้ยอ่าฮะ <laughs> ว่าว่าชะงักอะไรสักอย่าง โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเหรออ้าฮะฮะอ่า死にました。はい。持ってないです。さあ。
サーベント・キャスター、
<laughs> ยังไม่เคยมีแต่ว่า
天空の神ホルスの弟子、
嬉しくないな。
ニトクリス、召喚に応じました。
อ่า
このようにファラオではありますが、私はあまりに未熟なの。故に、
うん。
今回だけ特別に、
うんうん。うむうむ。
あなたを同盟の相手と認めましょう。ですがその前に、言うべきことは言っておきます。
はい、何？
神戸を垂れなさい。不敬ですよ。
嫌です。嫌だ。はい、สี่สิบต่อไปห้าสิบโอ้ยชาเอ๊ะไหนบอกว่าได้เจ็ดสิบไง หรือว่า Verdel นับผิดนะ นั่นจีนะ อ่า คงจะนับผิดแหละ อืม ใช่そう冷たい記憶と空っぽの世界。足りない形を縫い合わせたら間違ってたこと、嫌ってたこと、まだ戦ってるんだよ。終わりはどこだろう、どこだろう。あー、これ。あー。わー。にゃー。嘘すぎた。あー。ほい、はい。はい。何も出ない。ピックアップでもない。 <laughs> はい、次。あー、คุณพงศพร หึ คุณพงศพัฒน์ อ่า ขอบคุณสำหรับ follow นะคะ นี่เป็นคนจีประจวบเหมาะกับตรงที่อัดคลิปอยู่พอดีเลย はい ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะฮาชา มาหกสิบอันนี้เนาะ อ่า เสียดายที่ยังไม่ถึงร้อยอะนะ Verdel ก็อยากจะหยอดได้ตอนที่แบบว่า เก็บให้มันถึงร้อยอะ แต่ว่า ตู้นี้มันตู้ใหม่ ไม่ใช่รีรัน ก็เลยแบบว่า อยากจะลองหยอดดูว่า เอ๊ะ โชโชโชชา ชาทำไม ทำไมกระตุก ทำไมก็ อ่า มัน มันไม่ได้อะไรหรอก <laughs> มันเป็นเพราะฝนตก <laughs> อ่า ใช่ อืม อืม ว้า อ่า สามดาวพี่อัพหนึ่งค่ะ ไป เจ็ดสิบ อืม หมดแล้วมั้ง ไม่น่าถึงแปดสิบแล้วล่ะ อ๋อ อ๋อ อ่า อืม อืม อ๋อ ยิ่งกว่าเต็มแล้วสินะคุณลุงคนเนี้ยอะโน อะไร เว้ เฮ้ หอกหอกหอก เบอร์เดียวเรียกหอกทำไมนะ <laughs> เดี๋ยวนะ แดนเซอร์นั้นมันใครอ่ะ แล้วพูดทำไมอ่ะ ไม่น่าหวังมากเลย แย่จัง อืม caster ก็ดันมีสองคนใน pick up อีก เออ ยาดาคานาชิเดส อันนี้ก็ออกมาจน ไฮ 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 ว้าย なんでどうしてねえなんでどうしてですかはいสิบสี่สามสี่สิบสองอืมสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ทาดีไน เอ๊ะ อืม ในแคมเปญไม่มีให้แลกบ้างเหรอ เพิ่มมาหน่อยนึงแบบว่า ไม่ได้ อาชา อุ้ย อ๋อ อุ้ย ว้า อ่า อืม น้อย โอ้ อ่าดาไม่ได้ あーじゃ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 にゃ。せめてピックアップピックアップにして。ああああにゃにゃあやったー。
ごめんくださいまし。
あ
先日、お救いいただいた
やったよ
鶴にございます。
ーやったよー pick up
初めから己を抜かすも、
あーดาว pick up ที่ Verdel ไม่ได้เห็นมาเป็นปีแล้ว
また一興かと。このミス・クレーン、
Miss Crane
真心込めて旗を折り、
ありがとうございます。本当に
目もあやなる衣を手に、
嬉しい。
尽きせぬ恩義に報いましょう。
えーと、えーと、ขอแคปแคปเก็บไว้ดูหน่อยสิพุยโยไอเอาล่ะ เก่งไม่เก่งหนูก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าดีใจมากเลยอ่ะ พี่เขาก็สวยดีนะ อืม <laughs> เอออืม เดี๋ยวค่อยไปหาอ่าน อ่า skill ดีๆ เอาอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ เออโอ้โอ้ยว้า มีกำลังใจแล้ว เดี๋ยวหนูไปเล่นอีเวนต์ให้นะคะ ให้ developer さんこのイベントは参加します。ありがとうございます。はい。はい。シャカピーさん、ありがとうございます。素敵です。シーブイさんもありがとうございます。はい。งั้นก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนหยอด Gacha ไม่เกลือ ขอให้ได้ตัว pick up ด้วย แล้วเจอกันใหม่นะ มาตาเน บายบาย。